สุขที่สัตว์โลกควรกลัวและไม่ควรกลัว ข้อนั้นอันเรากล่าวว่า บุคคลควรรู้จักการวินิจฉัย ในความสุข เมื่อรู้จักการวินิจฉัยความสุขแล้วควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นภายใน ข้อนั้นเรากล่าวเพราะอาศัยเหตุผลอะไรเล่า ภิกษุทั้งหลายกามคุณมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างนั้นอะไรเล่าห้าอย่างคือรูปที่เห็นด้วยตา เสียงที่ฟังด้วยหู กลิ่นที่ดมด้วยจมูกรส ที่ลิ้มด้วยลิ้นและโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกายเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นสิ่งที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นสิ่งที่เข้าไปตั้งอาศัยซึ่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจภิกษุทั้งหลายสุขโสมนัสอันใดเกิดขึ้นเพราะอาศัยกามคุณห้าเหล่านี้สุขโสมนัสนั้นเราเรียกว่ากามสุขอันเป็นสุขของปุถุชนเป็นสุขทางเมถุน ไม่ใช่สุขอันประเสริฐ เรากล่าวว่าสุขนั้นบุคคลไม่ควรเสพ ไม่ควรเจริญ ไม่ควรทำให้มากควรกลัว ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ เข้าถึงซึ่งปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานแล้วแลอยู่ นี้เราเรียกว่าสุขอาศัยเนกขัมมะ เป็นสุขเกิดแต่ความสงัดเงียบ สุขเกิดแต่ความเข้าไปสงบรำงับ สุขเกิดแต่ความสุขสุขเกิดแต่ความรู้พร้อม เรากล่าวว่าสุขนั้น บุคคลควรเสพให้ทั่วถึงควรทำให้เจริญควรทำให้มากไม่ควรกลัว คำใดที่เรากล่าวแล้วว่าบุคคลควรรู้จักวินิจฉัย ในความสุข เมื่อรู้จักวินิจฉัยความสุขแล้วควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นภายในนั้นคำนั้น เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยเหตุผลนี้